สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคามพร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาพูดถึง อีกแขนงหนึ่งเกี่ยวกับการอาการไอ แม้แต่ไอเรื้อรังท่านผู้ชมทราบไหมว่าหลายๆคนเนี่ยหน้าฝนเนี่ยก็จะมีการตากฝนเปียกฝนนะครับภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไปสภาพแวดล้อมเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไป เราจะใช้สมุนไพรในการที่จะมาบำบัดต่างๆมากมายท่านผู้ชมและท่านผู้ชมทราบไหมว่า ในอาการไอของเราเนี่ยนะครับมันก็มีมากมายหลายๆสาเหตุหลายๆสาเหตุยังไงนะครับอย่างเช่น ท่านผู้ชมเคยใช้ ยาลดความดัน คือหลายๆคนเนี่ยเป็นความดันสูงเพราะฉะนั้นแล้วในการใช้ยา ลดความดันสูงบางชนิดเนี่ยมันจะทำให้ท่านมีอาการ ไอ นะครับไอเรื้อรังและทำให้ถึงขนาดเป็นไซนัสได้ด้วย และที่สำคัญท่านผู้ชมมีน้ำมูกไหลลงคออีกต่างหากโอ้นะครับแบบไอเรื้อรังมีไซนัสอักเสบเรื้อรังอีกยังไม่พอท่านผู้ชม โรคภูมิแพ้ถามหาอีกต่างหากเพราะในการใช้ ยาลดความดัน เราจะใช้สมุนไพรที่อยู่ใกล้ตัวท่านผู้ชมวันนี้เป็นสมุนไพรที่มีชื่อเสียงทางจังหวัดปราจีนบุรี คือหมอท่านหนึ่งนะครับที่หลายๆคนไปรักษาเกี่ยวกับมะเร็งท่านผู้ชมแล้วก็มีชื่อเสียงต่างๆมากมายผมไม่ออกชื่อแล้วกันเนาะสมุนไพรชนิดนี้เป็นสมุนไพรหนึ่งในตำรับยามะเร็งท่านผู้ชมแต่วันนี้ผมได้นำแขนงนี้มาช่วยบำบัดในการแก้ไอ คือโจเนี่ยเป็นคนที่ใช้เส้นเสียงเยอะ ใช้เสียงที่คือเสียงที่นานเกินไปสายเสียงเนี่ยก็จะมีการอักเสบเรื้อรังเพราะฉะนั้นผมก็จะต้ม ใบสมุนไพรชนิดนี้ ในการที่แขนงวันนี้ไอไอเรื้อรังสายเส้นเสียงที่อักเสบเรื้อรังและก็ เป็นภูมิแพ้ด้วย เราใช้สมุนไพร พิลังกาสาท่านผู้ชมติดตามชมเลยครับ สมุนไพรพิลังกาสา ในการแก้ไอ ไออักเสบไอเรื้อรังเนื่องจากไอเนี่ยมันมีมากมายหลายสาเหตุท่านผู้ชม เราจะใช้สมุนไพรในการที่จะมาบำบัด ในการที่จะไอเรื้อรังแม้แต่น้ำมูกไหลลงคอ แม้แต่ไซนัสอักเสบก็แล้วแต่นั่นคืออาการของคนที่เป็นโรคไตซึ่งมาจากหลายๆสาเหตุ เราจะใช้ใบของสมุนไพรพิลังกาสาเป็นแบบนี้ ในการที่จะมาต้มน้ำดื่ม ชะงัดนักแลเส้นเสียงมีปัญหาสายเสียงมีปัญหาสายเสียงอักเสบเรื้อรังเราก็ใช้สมุนไพร ใบ พิลังกาสา สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม วันนี้เราก็จะมาทราบเกี่ยวกับแขนงอีกแขนงหนึ่ง ในการที่เราจะเลือกใช้สมุนไพร ใบพิลังกาสานะท่านผู้ชม สมุนไพรพิลังกาสาเนี่ยก็เป็นที่ฮือฮาเกี่ยวกับหมอทางจังหวัดปราจีนบุรีในการบำบัด เกี่ยวกับโรคมะเร็ง ซึ่งเป็นหนึ่งในตำรับเกี่ยวกับโรคมะเร็งท่านผู้ชม คือเขาจะเอาเกสรของพิลังกาสาเนี่ยไปผสมผสานของกับตัวยาอื่นๆในการบำบัดโรคมะเร็ง แต่สำหรับวันนี้นะครับในแขนงวันนี้ก็คือ ผมจะใช้ใบของพิลังกาสาเนี่ยมาบำบัดอาการของไอ ไออักเสบไอเรื้อรัง และก็มีการใช้สายสายเสียงเส้นเสียงที่มากมาย ผมก็เลยคือคนที่ใช้เสียงนานๆเนี่ยอย่างเช่นอาจารย์ครูบาอาจารย์เนี่ยหรือแม้แต่นักจัดรายการต่างๆนะครับ ก็จะไปใช้พวกยาที่แบบทันสมัยมากต่างๆ มากมาย แต่สำหรับโจนะ ก็จะใช้สมุนไพรชนิดนี้ในการเอาใบเนี่ยมาต้ม เอาคุณโจใช้ใบประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวผมก็จะมาพูดให้ฟังท่านผู้ชม เรามาทราบของอาการไอก่อน ไอเนี่ยอาการไอไอเรื้อรังเนี่ยไอ ไอ ไอกระดอกกระแดก ไอเกิดจากหลายๆสาเหตุ อย่างเช่น บางคนใช้ยาเกี่ยวกับลดความดันโลหิตสูง เขาก็จะมีเกิดอาการแพ้ยา เขาเรียกว่านะครับ ก็จะส่งผลไปถึงเกิดอาการของโรคภูมิแพ้ โรคไซนัสอักเสบ ภูมิแพ้แบบเรื้อรังอ่ะ จามอยู่นั่นแหละนะครับ คือบางคนใช้ยาความดันเนี่ยก็จะมีผลข้างเคียงเป็นอย่างนั้นท่านผู้ชมต้องศึกษาให้ดีๆ และที่สำคัญนะครับ ภูมิแพ้ แพ้อากาศไปเลยนะครับ เป็นโรคแพ้อากาศไปเลยในตัว แม้แต่นะครับ อาการของไซนัสอักเสบเรื้อรัง แม้แต่อย่างเช่นผมเนี่ย มีการใช้เสียงเป็นระยะเวลานานๆ คือถ้าถ้าคนที่ใช้ ยาโรคเกี่ยวกับบำบัดโรคความดันโลหิตสูงนานๆเนี่ยจะทำให้เป็นโรคแบบนี้ท่านผู้ชม โรคภูมิแพ้ โรคไซนัสอักเสบ โรคในการใช้เสียง ที่มีการอักเสบนะนะครับ ใช้เสียงที่เป็นระยะเวลานานๆเหมือนกัน เรื่องของการใช้ยาน่ะเคมีท่านผู้ชม ยาลดความดันเนี่ยมันทำให้เกิดนะครับ โรคภูมิแพ้โรคอะไรต่างๆมากมายอย่างที่โจบอกกันเนี่ยเราจะใช้สมุนไพรชนิดนี้นะครับ ในการที่จะมาบำบัด คืออะไรนะครับ ก็คือสมุนไพร พิลังกาสาเอาเรามาพูดถึงวิธีการวิธีการนำไปใช้ดีกว่า เอาใบอย่างเงี้ยท่านผู้ชมจะเป็นใบแห้งหรือใบสดก็ได้ห้าถึงสิบใบในการต้มน้ำประมาณหนึ่งลิตร ต้มน้ำเดือด เราจะกินอย่างไร เราก็กินตอนเช้าหนึ่งแก้ว ตอนเที่ยงหนึ่งแก้ว ตอนเย็นหนึ่งแก้วนะครับ แล้วก็อุ่นไว้เราไปกินอีกวันหนึ่งก็ได้ท่านผู้ชมเราค่อยเปลี่ยนสมุนไพร เปลี่ยนใบเนี่ยในการต้ม กินใช้เวลานานเท่าไหร่คุณโจ กินขณะอุ่นๆนะ ถ้าเรารู้สึกว่าอาการเราดีขึ้นแล้ว เราก็ต้องหยุด ในการต้ม เราอาจจะต้มประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับกินสักหนึ่งอาทิตย์เราก็หยุดแล้วมันก็จะดีแล้วท่านผู้ชมแต่ถ้า เกี่ยวกับการไอเนี่ยถ้าถ้าอาทิตย์หนึ่งผ่านไปแล้วไม่ดีขึ้น นะครับ เสมหะก็ยังมีเยอะอาการไอก็ยังเรื้อรังอยู่คุณโจ ก็ต้องหยุดสมุนไพรชนิดนั้นๆนะครับ และค่อยไปว่ากันอีกทีกับสำหรับสมุนไพรนั้นๆนะท่านผู้ชมว่าเอ๊ะมันอาจจะเกิดที่มากมายกว่านั้นก็ได้ไงโรคมันมีการพัฒนาขึ้นนะครับโรคของคนเราเนี่ยมันมีการพัฒนาขึ้น จากหลายๆสาเหตุหลายๆปัจจัยนะครับมีการใช้ยาความดันเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยใช้เป็นระยะเวลานานๆก็ทำให้เป็นโรคไอเรื้อรังไออักเสบไซนัสอักเสบแม้แต่นะครับภูมิแพ้เรื้อรังไปเลยท่านผู้ชมมีการใช้เสียงเยอะอีกอ้าวเป็นอย่างนั้น นี่แหละวันนี้ก็เป็นการที่มาแนะนำเซิร์ฟเซิร์ฟในการใช้สมุนไพร พิลังกาสา หลายๆคนบอกว่าเอ้ยคุณโจ เคยเห็นใบชนิดนี้นะเคยเห็นหมากผลชนิดนี้เวลาเขาสุกนะเขาจะดำเต็มไปเลย คือผลสุกนี้สามารถกินได้นะท่านผู้ชมเพราะว่ามีสารฟลาโวนอยด์มีสารต้านอนุมูลอิสระชะลอความแก่ หยุด เซลล์มะเร็งได้ไงท่านผู้ชมเอาล่ะมิน่าหมอที่อยู่ปราจีนบุรีเขาถึงใช้เกสรเนี่ย ของพิลังกาสาไปทำการผสมผสานกันกับสมุนไพรอื่นๆในการที่เราจะไปนะครับบำบัดมะเร็ง แต่สำหรับเคสวันนี้ก็คือ นี่แหละเอาใบมาต้มนะครับ พิลังกาสานะครับเราจะเห็นตามสวนสาธารณะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนสมเด็จหรือสวนอื่นๆท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะนะครับทีนี้นะครับ ใบอ่อนๆนะท่านผู้ชมใบอ่อนเนี่ยโจจะชอบเด็ดกิน นะครับเพราะเขามีรสฝาดๆเปรี้ยวๆนิดนึง นะครับในการแก้ไอและทำให้ชุ่มคอ แต่นะครับในเมื่อมันมีใบแก่ๆแล้วเราจะทำยังไงเราก็เอาใบนี้ไปทำการต้มนะครับ ห้าถึงสิบใบท่านผู้ชมก็เอาไปต้มเลยนะครับน้ำประมาณหนึ่งลิตรนี่แหละนะครับเราก็จิบเหมือนชานี่แหละท่านผู้ชม อาการไอเรื้อรังนะครับไอกระดอกกระแดกนี่แหละนะครับไอแบบไม่หยุดไม่อ่าไอแบบมันมันมันเรื้อรังอ่ะเขาเรียกว่าไอเรื้อรังเนี่ยมันจะเป็นแบบไอแบบ คือเหมือนไม่อยากไออ่ะแต่มันไอเรื่อยๆอ่ะ คือมันจะหยุดก็ไม่หยุดมันจะหายก็ไม่หายอะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ก็ประเภทไอเรื้อรังท่านผู้ชม เราก็ต้องบำบัดนะครับใช้สมุนไพรแขนงเนี้ย นะครับในการที่เรามาบอกกันเซิร์ฟๆสำหรับวันนี้นะครับ กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคามช่องลุงโจสมุนไพรช่องป๋าจุ๋ยคนสารคามช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กในการแก้อาการไอไอเรื้อรัง ภูมิแพ้เรื้อรังและ ไซนัสอักเสบเรื้อรังแม้แต่ การใช้สายเสียงนะครับ เส้นเสียงของเราเนี่ยเป็นระยะเวลานานๆ บางคนแพ้ ยาเคมีจาก ยาเบาหวาน เอ้ยไม่ใช่ ยาความดันนะท่านผู้ชม ผมก็พูดเบาหวานเลยนะ คือใช้ยาความดันเยอะๆเนี่ย ท่านต้องพิจารณาแล้วนะ ท่านอาจจะเกิดปัญหานี้โดยแทรกแซงขึ้นมานะครับ นะครับ ก็เป็นห่วงกัน นะครับ อากาศฝนตกบ่อยๆ ช่วงหน้านี้นะเดือนสิงหาท่านผู้ชมจะไปหากันยาเนี่ย พายุฝนจะมากมายนะครับ ต่างประเทศนี้ก็หุยถล่มทลายกันนะครับ ที่ใดก็แห้ง อย่างประเทศจีนนี่ก็แห้ง อย่างปากีสถานนี่ก็ท่วม โอ้นะครับ ประเทศไทยนี้เราก็มีท่วมบ้างนะครับ อยุธยา พี่น้องทางอยุธยานะครับ ให้เสียงผมหน่อยนะครับ น้ำท่วมก็ขอบอ่าก็ขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับ หลายๆคนที่ไปช่วยเรื่องของน้ำท่วมนะครับ สวัสดีครับผม ช่างงัดนักแหล่ครับ พิลังกาสา